จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์คู่แรกของโลกได้เชื้อเชิญบาปเข้ามาในโลกเป็นครั้งแรก เบื่อไหมเวลาดูคลิปแล้วมีโฆษณามากวนใจ เราขอแนะนำ Cat 4K รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มไว้ให้แล้ว ใช้ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 59 บาท ไม่มีโฆษณากวนใจ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า แถม YouTube Music ในตัว ยังมีบริการ Netflix Premium มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่องให้เลือกชมอีกด้วย และยังมีบริการ Chat GPT Plus คอยช่วยในเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน มีทีมงานมืออาชีพคอย support ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีผู้ใช้งานมากกว่า 170,000 คน อย่าลืมให้พวกเราดูแลคุณ สตรีมมิ่งต้อง @cat4k เท่านั้น ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด มีเวลากลางคืนและเวลาเช้าเป็นวันแรก วันที่สองพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น และทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำ พระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฝาจงรวมอยู่แห่งเดียวกัน แผ่นดินแห้งจงปรากฏขึ้น และก็เป็นตามนั้น วันที่สามพระเจ้าตรัสว่า แผ่นดินจงเกิดพืช แผ่นดินก็เกิดพืช และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน วันที่สี่พระเจ้าได้ทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวง ให้ดวงใหญ่ครองกลางวัน และดวงเล็กครองกลางคืน และสร้างดวงดาวต่างๆมากมาย วันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิต และได้สร้างสัตว์ตามชนิดของมัน คือสัตว์ใช้งาน สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่า วันที่6พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นเหมือนพระเจ้า ในความดีงาม มีจิตวิญญาณ บริสุทธิ์ไม่มีบาป และยังสามารถตัดสินใจเองได้ด้วย นั่นคืออดัมกับเอวา พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เลื้อยคลาน กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน ต้นไม้ทุกชนิดที่มีผลเป็นอาหารของพวกเจ้า แล้ววันที่7พระเจ้าก็หยุดพัก อดัมเอวาก็ได้ท่องเที่ยวไปในสวนเอเดน ไปชมความงดงามในสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้ ปรากฏว่าในวันนั้นอดัมกับเอวาก็ได้มานั่งมองต้นไม้แห่งชีวิต อดัมก็ได้เล่าเรื่องให้กับเอวาฟังว่ามันคือต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้ต้องห้าม ถ้าเรากินผลไม้จากต้นนี้เราจะต้องตายแน่ๆ ในคืนนั้นก็ได้มีซาตานที่มาในสภาพของงูนะครับ และเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้แห่งชีวิต แล้วมันก็บอกกับเอวาว่า จริงเหรอที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินผลไม้จากต้นนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้เรากินได้ ยกเว้นผลไม้ในต้นนี้ พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินหรือแตะต้องมัน มิฉะนั้นจะต้องตาย
งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า เจ้าจะไม่ตายจริงดอกเพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า เจ้ากินผลไม้นั้นวันใด ตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น และเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า คือสำนึกในความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดู ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน และส่งให้สามีกินอีกด้วย อดัมก็เชื่อฟังเมียนะครับ แทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เขาก็กินมันเข้าไปด้วย ซาตานก็พอใจเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นความบาปก็เข้ามาเป็นครั้งแรก เนื่องจากการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ และตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้น จึงสำนึกว่าตนเองเปลือยกายอยู่ ก็เลยเอาใบไม้มาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างกายเอาไว้ เวลาเย็นวันนั้น เขาทั้งสองได้ยินเสียงของพระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน อาดัมกับเอวาก็หลบไปซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้ ให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้า และพระเจ้าก็ตรัสว่า เจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามไม่ให้กินแล้วนั่นหรือ อาดัมก็ซัดทอดไปว่า ก็เอวาเป็นคนส่งให้ข้ากิน ข้าก็เลยกิน พระเจ้าตรัสถามเอวาว่า เจ้าทำอะไรไป เอวาตอบว่า งูมันล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงได้รับประทาน พระเจ้าจึงหันไปพูดกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ทั้งปวง เจ้าจะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง และจะต้องกินผงคลีดินจนตลอดชีวิต เพราะความบาปไม่สามารถอยู่ร่วมกับความบริสุทธิ์ได้ เมื่ออดัมเอวาไม่เชื่อฟัง เขาก็กระทำความบาปต่อพระเจ้าแล้ว พวกเขาจึงกลายเป็นคนบาปและเสื่อมจากความดีงามของพระเจ้า ความบาปจึงไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าได้ แล้วอดัมกับเอวาก็ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนของพระเจ้า พอพระเจ้ายังรักมนุษย์ พระเจ้าไม่อยากให้มนุษย์ผิดซ้ำสอง เพราะถ้าทำผิดอีกก็เท่ากับว่ามนุษย์จะต้องตกนรกทันทีครับ จึงให้มีเพิงล้อมรอบต้นไม้นั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครกลับมาทำผิดซ้ำอีก จากนั้นโลกก็เต็มไปด้วยหนามและความกันดาร เขาทั้งสองละหกละเหินไปอย่างไม่มีจุดหมาย พวกเขาเคว้งคว้างปราศจากพระเจ้า หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องทำทุกอย่างเอง ต้องออกไปล่าสัตว์ ทำงานเหงื่ออาบหน้า ทุกอย่างไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้เอวาก็เริ่มตั้งครรภ์แล้วนะครับ และก็ได้ถึงกำหนดคลอด เอวาก็เจ็บปวดครรภ์เป็นอย่างมาก เหมือนอย่างที่พระเจ้าพูดเอาไว้ก่อน และเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกชาย เธอตั้งชื่อบุตรนั้นว่าคาอิน เธอรู้สึกชื่นชมมากๆที่เธอมีลูก รวมทั้งอาดัมก็เช่นเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไปอาดัมกับเอวาก็ได้ให้กำเนิดลูกคนที่สองชื่อว่าอาเบล ซึ่งในตอนนี้อาดัมก็กำลังทำเครื่องบูชา ประกอบไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างดีที่สุด เอามาวางไว้อยู่ที่กองก้อนหิน เพื่อถวายแด่พระเจ้า เป็นสัญลักษณ์การชำระบาปในเวลานั้น ทันใดนั้นพระเจ้าก็รับเอาเครื่องบูชาของพวกเขา โดยมีฟ้าผ่าลงมา และก็ไหม้เครื่องบูชาเหล่านั้นทั้งหมด คือไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าชอบกินเนื้อ หรือชอบกินธัญพืชนะครับ แต่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์รู้ว่าการทำบาปจะต้องมีการแลกด้วยชีวิตเท่านั้น ถึงจะมีการลบล้างบาปได้ พระเจ้าต้องการให้มนุษย์รู้ว่าความบาปของมนุษย์มันร้ายแรงมาก กระทั่งพวกสัตว์เหล่านี้ต้องมาตายแทนความผิดบาปมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์เห็นผลของความบาป เมื่อเด็กทั้งสองโตขึ้นมาคาอินผู้เป็นพี่ก็คิดไปเองว่าพ่อแม่รักน้องมากกว่าเขาเลยตั้งใจจะกำจัดน้องโดยการผลักน้องให้ตกจากหน้าผาแต่เผอิญว่าแม่มาเห็นพอดีเขาก็เลยแก้ตัวไปว่าเขาแค่อยากมาดูแลน้องก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรวันต่อมาเขาก็พยายามจัดการน้องอีกโดยการผลักให้ตกน้ำแต่เผอิญว่าอดัมก็มาเห็นพอดีก็เลยตักเตือนคาอินอย่างหนัก มันทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าพ่อไม่รักเขาแต่รักน้องมากกว่ามันเป็นปมที่สะสมอยู่ในใจของเขามาโดยตลอดเมื่อลูกทั้งสองเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อาเบลผู้เป็นน้องก็มีจิตใจที่ดีงามอ่อนโยน แต่ส่วนคาอินกลับเป็นคนใจร้อนขี้อิจฉาและก็จิตใจแข็งกระด้าง มีวันหนึ่งอาเบลเดินเข้ามาและเห็นว่าแกะของเขาขาหักอยู่เขาก็เลยถามคาอินว่าพี่เป็นคนทำเหรอคาอินตอบว่าใช่ฉันนี่แหละเป็นคนทำใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตของฉันฉันจะหักขามันคาอินไม่ชอบขี้หน้าน้องชายมากๆเขาทะนงตนว่าเขามีพื้นที่ทำมาหากินขนาดใหญ่ต่อไปฉันจะกั้นเขตไม่ให้นายเข้ามาในเขตของฉันโดยเอาหินมาวางเรียงกันไว้นะครับซึ่งน้องก็ไม่ได้รู้สึกโกรธพี่ชายแต่อย่างใดแถมยังเอาเสื้อคลุมมาให้พี่ชายเพราะกลัวว่าพี่ชายจะหนาวในตอนกลางคืนและเอวาก็ได้เอาอาหารมาให้คาอินที่กำลังหงุดหงิดอยู่น้องชายก็เลยแซวแม่ไปว่าแม่ต้องระวังนะพี่กำลังอารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวเขาจะหักขาแม่เอานะเอวาก็หัวเราะ แม่ก็ได้นั่งคุยกับคาอินและก็บอกว่าแม่รู้ว่าลูกเป็นคนดีพระเจ้าประทานอาหารต่างๆให้กับพวกเราและเอวาก็บอกให้คาอินให้เป็นคนทำสวนทำไร่ปลูกพืชต่างๆและบอกว่าเมื่อพืชพันธุ์ที่ปลูกสุกงอมแล้วก็ให้เอาไปถวายให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะอวยพรให้ไร่นาของลูกอุดมสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกคาอินก็ตอบตกลงครับเวลาผ่านไปตอนนี้พืชพันธุ์ที่คาอินปลูกนั้นก็งอกงามสุกงอมแล้วเขาก็รู้สึกภูมิใจในผลงานของเขามากอยู่มาวันหนึ่งอาดัมก็ได้บอกให้ลูกทั้งสองคนเอาสิ่งที่ตัวเองเลี้ยงและเพาะปลูกมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าอาเบลผู้เป็นน้องก็ได้เอาแพะตัวที่ดีที่สุดไร้ตำหนินะครับเรียกได้ว่าสวยที่สุดในฝูงเอามาให้พระเจ้าแต่คาอินไม่เป็นเช่นนั้นเขาได้เอาพืชพันธุ์ที่ไม่ได้สวยงามอะไรเอามาให้พระเจ้าครับเพราะเขารู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แล้วอดัมก็บอกให้อาเบลวางลูกแกะไว้บนแท่นบูชาแล้วทั้งหมดก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าลงมาและเผาไหม้แกะนั้นทันที นั่นแสดงว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับในเครื่องบูชานี้ที่มาจากสิ่งที่ดีที่สุดที่อาเบลตั้งใจเอามาถวายพระเจ้าอาเบลเขารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลให้เขามีฝูงสัตว์มากมายเขานำมาให้พระเจ้าเพราะเขารักพระเจ้าคราวนี้ถึงตาคาอินบ้างที่ต้องถวายเครื่องบูชาเขาได้นำพืชที่เขาปลูกมานั้นวางไว้บนแท่นบูชาและทั้งครอบครัวก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะเพื่อมอบถวายแด่พระเจ้าแต่ปรากฏว่าครับไม่มีไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์แต่มีแค่ลมพัดมาท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องบูชาของคาอิน และคาอินก็รู้สึกกลัว และก็รีบวิ่งหนีไป ส่วนอาเบลก็วิ่งตามไปเพื่อจะไปปลอบใจพี่ชาย และด้วยความโกรธแค้นของคาอิน เขาได้หาจังหวะออกมาจากที่ซ่อน และก็โถมเข้าไปทำร้ายน้องชาย ด้วยความโมโหและอิจฉา ที่พระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องบูชาของเขา เขาทุบตีน้องจนตาย และนี่คือฆาตกรคนแรกของโลก นามว่าคาอิน จากนั้นพระเจ้าก็ตรัสถามคาอินว่า เจ้าทำอะไรไป โลหิตของน้องเจ้าส่งเสียงร้องฟ้องขึ้นมาจากดิน บัดนี้เจ้าจะต้องถูกสาปจากที่ดินที่ได้อ้าปากรับโลหิตน้องจากน้ำมือของเจ้า ต่อไปเมื่อเจ้าทำนาจะไม่เกิดผลมาก เจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก ฝ่ายคาอินจึงออกไปให้พ้นพระพักตร์พระเจ้าไปอยู่เมืองโนดทิศตะวันออกของเอเดน ปรากฏว่าเอวาก็ออกตามหาลูกทั้งสอง แต่อาดัมก็ได้อุ้มศพลูกชายคนเล็กเดินมา ซึ่งเอวาก็เข้ามาถามว่าลูกเป็นอะไรเหรอ ซึ่งในเวลานั้นเอวายังไม่รู้จักความตายนะครับ เพราะยังไม่มีใครตาย นี่คือครั้งแรก และอาดัมก็ได้ขุดหลุมฝังศพให้กับลูกชาย เอวาก็บอกอาดัมขอร้องให้พระเจ้าปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาได้ไหม แต่อาดัมก็บอกว่าไม่ได้ เขาตายเสียแล้ว ลูกเราตายแล้ว หลังจากนั้นเอวาก็เริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าตาย เธอก็เริ่มร้องไห้ด้วยความอาลัยเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกชายของเธอจากไปโดยไม่มีวันกลับมา และนี่คืออาชญากรรมครั้งแรกของโลกที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ แต่เรื่องราวของมนุษยชาติยังไม่จบเพียงแค่นี้ ทุกอย่างดำเนินต่อไป ความบาปรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ การเข่นฆ่าซึ่งกันและกันก็ไม่เคยหยุดยั้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่พระเจ้าก็จะไม่ทอดทิ้งพวกเขาไป แต่ได้เตรียมวิธีการช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนเอาไว้แล้วในอนาคต และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เมื่อพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์เสด็จลงมาในโลกนี้ เพื่อที่จะมาไถ่บาปให้กับมวลมนุษยชาติ การมาประสูติของพระองค์นั้นเป็นการประสูติที่อัศจรรย์เพราะทรงบังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารี แต่ทว่าการมาประสูติของพระเยซูนั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างที่เข้ามาขัดขวาง ต้องโดนตามล่าด้วยกษัตริย์แห่งชนชาติยิวที่จะต้องประหารพระกุมารเพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เนื้อหาทั้งหมดในเรื่องนี้สร้างมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลและจะน่าติดตามสักแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่นครเยรูซาเล็ม เซคาริยา ผู้รับใช้ของพระเจ้า พระเจ้าได้มาตรัสกับเขา บอกว่าภรรยาของท่านจะมีบุตรชาย จงตั้งชื่อว่ายอห์นพระเจ้าบอกว่าบุตรคนนั้นจะเป็นใหญ่ และจะเตรียมการกลับมาของพระเจ้า ณ เมืองนาซาเรตนางมารีและกับครอบครัวของเธอหนังก็ได้สื่อเห็นว่านางมารีเป็นผู้หญิงที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ เขาเชื่อฟังบิดามารดาและนี่ก็คือโยเซฟนะครับที่เขาแอบชอบมารีอยู่ ตามมาที่กษัตริย์เฮโรดนะครับ เขาได้ถามกับมือขวาของเขาบอกว่าแล้วคำพยากรณ์นั่นล่ะเป็นยังไงบ้างเขาก็ตอบว่าที่ว่ารอคอยพระผู้ไถ่คำพยากรณ์เป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น ที่เปอร์เซียกลุ่มของโหราจารย์กลุ่มหนึ่งเขากำลังถอดรหัสเกี่ยวกับคำพยากรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับคนเหล่านี้ก็คือพวกโหราจารย์นะครับเขามีความเชี่ยวชาญในการดูดวงดาวพวกเขามีความรู้ที่สามารถที่จะถอดปริศนาชิ้นสุดท้ายนี้ได้นะครับ บอกว่าดาวดวงหนึ่งจะจรัสแสงจากอิสราเอลใช่แล้วครับพระผู้ไถ่องค์ใหม่จะมาเกิดในช่วงชีวิตของพวกเรา แล้วก็ตัดมาที่นาซาเรตนะครับ ตอนนี้โยเซฟก็ได้มาขอนางมารีเพื่อจะแต่งงานนะครับโดยการมั่นเอาไว้ก่อน ซึ่งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ของนางมารีก็เห็นชอบนะครับ และก็บอกว่าตามกฎเจ้าจะอยู่กับเราอีก1 ปีแล้วจึงไปบ้านของโยเซฟได้จากนี้ไปจงปฏิบัติต่อเขาอย่างสามีเว้นแต่การครองคู่เพื่อมีบุตรพูดง่ายๆก็คือว่าห้ามชิงสุกก่อนหามนะครับ การชิงสุกก่อนหามในเวลานั้นเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับถ้าใครละเมิดต้องโดนปาหินให้ตายนะครับถือว่ามลทินมากๆและอัปยศมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมีลูกก่อนแต่งและมันน่ากลัวมากๆไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนนะครับ แต่นางมารีก็บอกว่าทำไมต้องบังคับข้าแต่งงานกับผู้ชายที่ข้าไม่รู้จักผู้ชายที่ข้าไม่ได้รักด้วยซ้ำ แม่ของมารีก็บอกว่าโยเซฟเขาเป็นคนดีแข็งแรงเหตุที่ต้องแต่งงานเพราะว่าครอบครัวเรามันยากจน หลังจากนั้นนางมารีก็ได้มานั่งพักที่ใต้ร่มไม้นะครับเธอได้เห็นบางอย่างผิดปกติ ปรากฏว่าเธอได้เห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งนะครับชื่อว่ากาเบรียลได้มาเธอและบอกว่าเจ้าผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปรานจงจำเริญเถิดพระเจ้าสถิตอยู่กับเจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วเจ้าจะตั้งครรภ์และเจ้าจะคลอดบุตรเป็นชายเจ้าจงตั้งชื่อเขาว่าเยซูและเธอก็บอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงข้ายังไม่ได้หลับนอนกับผู้ชายเลย พระวิญญาณจะเข้ามาปกเธอ แล้วกาเบรียลก็บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำไม่ได้นางมารีก็ทรุดเข่าลงและบอกว่าขอให้เป็นไปตามที่ท่านบอกเถิดแต่ว่าจะมีใครเชื่อเรื่องนี้เล่า ฉับพลันนั้นทูตสวรรค์ก็หายตัวไปเลยนะครับ มารีก็จำคำทูตสวรรค์ได้ว่าแม้แต่อลิซาเบธซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอแม้แต่อายุจะมากแล้วก็ยังตั้งท้องได้ มารีโยเซฟก็เดินทางไปหาเซคาริยาและอลิซาเบธนะครับเธออธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้คำที่ทูตสวรรค์พูดเป็นจริงเถิด ที่ว่าอลิซาเบธนั้นจะตั้งครรภ์ เมื่อไปถึงอลิซาเบธก็ดีใจนะครับแล้วก็ไปบอกมารีบอกว่า เจ้าช่างมีวาสนายิ่งนักบุตรของเจ้าจะยิ่งใหญ่เป็นพอข้าได้ยินคำทักทายจากเจ้าทารกในครรภ์ของข้าก็ดิ้นด้วยความชื่นชมยินดีเลยสิ่งนี้ทำให้นางมารีก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ถ้อยคำนั้นเป็นความจริงครับ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาประสูติในครรภ์ของเธอโดยฤทธานุภาพของพระเจ้า วันหนึ่งอลิซาเบธก็ถามว่า เจ้ากลัวเหรอ มารีตอบว่าใช่ เธอบอกว่าตามกฎต้องถือกฎพรหมจรรย์1 ปีพวกเขาจะเชื่อเราหรือ ผ่านมาหลายเดือนนะครับมารีก็สัมผัสอะไรได้บางอย่างนะครับว่าในท้องของเธอ มีเด็กคนหนึ่งที่กำลังดิ้นอยู่ข้างในนะครับอลิซาเบธก็บอกว่าของข้าก็เช่นกันเขาดิ้นใหญ่เลยเหมือนกับว่าเด็กในครรภ์นั้นกำลังโต้ตอบกันนะครับกำลังพูดคุยกันอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีและพวกโหราจารย์ก็หาคำตอบได้แล้วนะครับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาประสูติที่เมืองไหนและพวกเหล่าโหราจารย์ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมขนของแล้วนะครับเตรียมเสบียงเตรียมของบรรณาการที่จะเอาไปถวายแก่พระกุมารนะครับพระกุมารที่เป็นดั่งราชาเพื่อมาปลดปล่อยมนุษย์ออกจากความบาปนะครับและเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปหลายเดือนอลิซาเบธก็เริ่มปวดครรภ์แล้วนะครับเด็กในท้องใกล้จะคลอดแล้วและในที่สุดอลิซาเบธก็ให้กำเนิดบุตรชายนะครับ และก็ตั้งชื่อว่ายอห์นนะครับยอห์นณตรงนี้หมายถึงยอห์นบัพติสโตไม่ใช่ยอห์นที่เป็นสาวกพระเยซู แล้วมารีก็เดินทางกลับบ้านนะครับโดยมีอลิซาเบธตามมาด้วย ตัดมาที่เฮโรด ตอนนี้เขาก็ยังเฝ้าดูคำพยากรณ์ที่ว่าจะมีเด็กคนหนึ่งมาเกิดและจะกลายเป็นกษัตริย์ของยิวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคงไม่อยากเสียราชบัลลังก์นะครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้เฮโรดต้องจับดูสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ฝ่ายพวกโหราจารย์ก็เดินข้ามน้ำข้ามทะเลทรายด้วยความยากลำบากพวกเขาเดินทางเป็นระยะทางที่ไกลมากๆนะครับจากเปอร์เซียมาถึงเยรูซาเล็ม เมื่อมารีกลับมาถึงหมู่บ้านนะครับโยเซฟก็ดีใจมากๆเขาดีใจมากๆแล้วเขาก็วิ่งไปนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเห็นความผิดปกติบางอย่าง ว่าท้องของมารีทำไมมันโตขึ้นเขาตกใจมากรวมถึงพ่อของมารีด้วยนะครับแต่นางมารีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเธอก็เลยเดินเข้าไปบ้านซะก่อน พ่อของมารีและโยเซฟถึงกับอึ้งเลยนะครับโยเซฟเรียกได้ว่าแทบรับไม่ได้เลยนะครับมีชาวบ้านบางคนเริ่มนินทาแล้วนะครับ แม่ของนางมารีก็ร้องไห้เสียใจนะครับ เจ้าจะโดนฆ่าตายนะ เจ้าจะโดนหินขว้างตายนะเจ้ารู้ไหม มารีก็พยายามบอกนะครับว่า ข้าไม่ได้ละเมิดคำสาบานแต่พ่อก็บอกว่าเจ้าละเมิดแล้วเจ้าท้องกับทหารเฮโรดใช่ไหมใช่หรือไม่นางมารีก็บอกว่าข้าพูดความจริงไปแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ท่านข้าไม่บังคับ โยเซฟก็ร้องไห้อยู่นะครับ โยเซฟก็ขอพูดกับนางมารีแบบเปิดใจนะครับ เขาถามมารีว่าเหตุใดข้าถึงเลือกเจ้ารู้ไหมมารี ข้าเคยเชื่อว่าเจ้าเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมข้าใช้ชีวิตอยู่ในกรอบความดีมาโดยตลอด แล้วเรื่องนี้ข้าจะบอกคนอื่นเขาได้ยังไงกัน แต่โยเซฟ เขาก็ไม่ได้แสดงอากัปกิริยาถึงความโกรธหรือความเกลียดชังเลยนะครับโยเซฟเป็นสุภาพบุรุษมากๆและโยเซฟก็ได้ไปตัดไม้นะครับและแบกไม้กลับมาสายตาของโยเซฟเขาเริ่มมองไปที่ชาวบ้านนะครับที่มองเขาเปลี่ยนไปและก็มีคนหนึ่งเอาก้อนหินให้กับโยเซฟนะครับบอกว่า เธอเป็นคนไม่ดีเจ้าต้องเป็นคนแรกที่ขว้างก้อนหินใส่เธอ และโยเซฟก็กำลังจะขว้างหินใส่นางมารีให้ตายนะครับปรากฏว่ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาขวางเขาไว้นะครับ ตอนนี้เขากำลังฝันอยู่นะครับแล้วทูตสวรรค์องค์นั้นองค์ที่มาปรากฏให้กับมารีก็บอกกับโยเซฟว่าอย่ากลัวเลยโยเซฟผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของมารีเป็นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และโยเซฟก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับเขาตกใจ รุ่งเช้าโยเซฟก็เข้ามาหามารีนะครับตอนนี้เขาเชื่อแล้วนะครับว่าสิ่งที่มารีพูดมันคือความจริงทั้งหมดและก็ได้บอกกับมารีว่าจงเรียกบุตรในครรภ์ว่าเยซู ซึ่งแปลว่าเพราะว่าพระองค์จะปกป้องชนชาติของพระองค์ให้พ้นบาปและเขาก็บอกมารีว่าข้ารู้แล้วทูตสวรรค์มาปรากฏบอกข้า ข้าเชื่อเจ้าแน่นอนข้าเชื่อแล้วข้ายินดีรับเขาเป็นบุตร มารีก็ซาบซึ้งใจนะครับตอนนี้เธอก็เริ่มรักโยเซฟแล้วนะครับ แต่ทว่าในตอนนี้สายตาของชาวบ้านก็มองมารีไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัดมาที่เฮโรดเขาบอกทหารว่าโรมมีคำสั่งว่าให้จดทะเบียนสำมะโนครัวชายทุกคนจงกลับไปสู่บ้านเกิดนี่เป็นพระประสงค์ของซีซ่าเพราะว่าสำมะโนครัวน่ะ จะทำให้พวกเขาหวนสู่บ้านเกิดทุกคนนะครับ มันจึงง่ายที่จะเสาะหากุมารนั้นเจอนะครับ และทหารก็ออกไปป่าวประกาศบอกว่าในนามของซีซ่าพวกเจ้าทุกคนต้องจดทะเบียนสำมะโนครัว ชายทุกคนต้องกลับไปสู่ดินแดนของบรรพบุรุษพร้อมทั้งครอบครัว นางมารีบอกว่าข้าต้องไปกับสามีของข้า ในระหว่างทางโยเซฟก็ดูแลนางมารีอย่างดีนะครับทำให้เธอประทับใจในตัวของโยเซฟมากขึ้นเข้าไปอีกครับ และเหล่าโหราจารย์ก็เดินทางมาถึงเยรูซาเล็มแล้วนะครับ และโยเซฟกับมารีก็เดินทางมาเจอด่านทหารด่านหนึ่งนะครับเขาได้ถามว่าจะไปที่ไหน แล้วก็ขอค้นตัวนะครับโยเซฟก็กังวลใจเล็กน้อยนะครับ แต่ทหารก็บอกว่าไม่ใช่เขา ไม่ใช่คนที่เราตามหาก็รอดตัวไปครับ พวกเขาเดินผ่าน ห้วยหนองคลองบึงลัดเลาะไปตามภูเขาและทางมันไกลมากๆจริงๆครับพวกเขาเดินผ่านทะเลทรายที่กันดารมากๆตอนนี้โยเซฟก็เริ่มปวดเท้าแล้วนะครับเพราะเขาเดินอยู่ตลอดเวลา มารีก็สงสารโยเซฟมากเลยนะครับ โยเซฟและมารีก็เดินทางมาถึงเยรูซาเล็มแล้วนะครับ ตัดมาที่กษัตริย์เฮโรดนะครับเขาก็พยายามมองหาครับมีคนไหนมั่งที่เข้าข่ายมีคนไหนที่ตั้งท้องอยู่เขาก็เดินสวนกับโยเซฟกับมารีไปเลยนะครับ เกือบไปอีกแล้วครับ ซึ่งเยรูซาเล็มเนี่ยมันเป็นทางผ่านที่จะไปเบธเลเฮมนะครับ แต่โหราจารย์ก็ได้พบเข้ากับทหารของเฮโรดนะครับ ทหารจึงพาตัวโหราจารย์ทั้ง3คนไปหาเฮโรดนะครับ จะได้หาตัวพระกุมารได้เร็วขึ้นนะครับเฮโรดได้เลี้ยงอาหารและดูแลพวกโหราจารย์อย่างดีมากเลยนะครับและก็ได้ถามว่าดวงดาวที่ท่านตามหามันมีความหมายยังไงโหราจารย์ก็บอกว่าคำพยากรณ์กล่าวถึงเด็กคนหนึ่งพระผู้ไถ่จะเกิดในชนชั้นต่ำต้อยที่สุดและจะขึ้นเป็นกษัตริย์ครับ เฮโรดก็เลยบอกว่าถ้างั้นเมื่อท่านพบเด็กจงกลับมาหาเรามาบอกเราเพื่อเราจะไปนมัสการพระกุมารนั้นด้วยนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นแผนนะครับคือเขาต้องการกำจัดพระกุมารนั้น และโยเซฟกับมารีก็มาถึงเบธเลเฮมแล้วนะครับตอนนี้นางมารีก็ใกล้คลอดแล้วนะครับ และพวกเขาก็เข้าไปหาโรงแรมซึ่งในเวลานั้นโรงแรมมันเต็มหมดเลยนะครับไม่มีที่ว่างเลยทำยังไงดีล่ะตอนนี้โยเซฟก็เลยอุ้มมารีไปขอร้องไปอ้อนวอนตามที่ต่างๆนะครับแล้วชายแก่คนหนึ่งก็แนะนำว่าไปที่คอกแกะตรงนั้นสิ ในคืนนั้นพวกโหราจารย์ก็มองเห็นกลุ่มดาวที่ว่าแล้วนะครับ มันช่างสว่างสุกสกาวมากๆมันเด่นชัดมากๆดาว3ดวงแต่มีดวงหนึ่งที่เจิดจรัสที่สุดและส่องแสงนำทางเลยนะครับ เป็นลำแสงที่ทอดมายังจุดที่นางมารีและโยเซฟอยู่นะครับ โยเซฟก็ให้กำลังใจมารีนะครับ และเธอก็ให้กำเนิดพระผู้ไถ่นะครับโยเซฟดีใจมากๆเด็กที่ออกมาเป็นลูกชายนะครับมารีที่กลับร้องไห้ด้วยความตื้นตันพระกุมารนั้นช่างน่ารักมากๆแสงสว่างจากดาวนำทาง และเหล่าโหราจารย์ทั้ง3คนก็มองเห็นนะครับ แสงมันทอดไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งคือเบธเลเฮม และเขาก็รีบมุ่งหน้าไปนะครับเพื่อจะไปนมัสการพระกุมาร ฉับพลันนั้นก็เกิดเสียงจากทูตสวรรค์นะครับไปบอกกับคนเลี้ยงแกะว่าจงชื่นชมยินดีเถิดว่าพระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว ท่านจะพบทารกในพระอ้อมพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า และคนเลี้ยงแกะก็เป็นกลุ่มคนแรกๆนะครับที่ได้เดินเข้าไปหาโยเซฟก็เตรียมรางหญ้าเอาไว้ให้พระกุมารนอนนะครับนี่คือสถานที่ที่พระองค์เลือกเกิดนะครับ มันเป็นคอกสัตว์ธรรมดาธรรมดาแต่มันอบอุ่นเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์และความชื่นชมยินดีนะครับ และกลุ่มของโหราจารย์ก็เดินทางมาถึงคอกวัวนะครับ โหราจารย์บอกว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดถือกำเนิดในที่ที่ต่ำต้อยที่สุด ได้มาบังเกิดแล้วสินะ และพวกเขาทั้ง3คน ก็นำของมีค่าที่สุดมาถวายให้กับพระกุมารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำกำยานมดยอบ ทองคำขอมอบแด่องค์ราชัน กำยานหอมเพื่อผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้ยิ่งใหญ่และคนสุดท้ายก็นำมดยอบมาถวายนะครับ เพื่อสรรเสริญการเสียสละของพระเจ้านะครับ โหราจารย์คนหนึ่งก็บอกว่า บางทีเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ข้ารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีและเขาก็ปรึกษากันว่าเราจะไม่กลับไปหาเฮโรดอีกแต่เราจะเดินกลับบ้านของเรา ฝ่ายเฮโรดก็รอคอยและก็นานเกินไปแล้วนะครับเขาจึงสั่งให้ทหารทุกคนนะครับออกไปประหารเด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า2 ขวบนะครับเพื่อจะให้ไม่มีเสี้ยนหนามเขาบอกว่าบุตรแห่งเบธเลเฮมจะต้องสิ้นซาก และแล้วโยเซฟก็ได้ฝันนะครับทูตสวรรค์ได้มาเข้าฝันของเขาและบอกว่าลุกขึ้นโยเซฟ ให้พากันหนีไปยังประเทศอียิปต์เดี๋ยวนี้จนกว่าจะมีสัญญาณอีกครั้งถึงจะกลับมาได้เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดกำลังค้นทุกบ้านนะครับเพื่อจะค้นหาพระกุมารเยซูครับ โยเซฟมารีและพระกุมารเยซูก็ออกเดินทางไปที่อียิปต์นะครับเพื่อจะไปลี้ภัยซึ่งมันก็ตรงกับคำทำนายเลยนะครับและมันก็ยังมีคำพยากรณ์อีกมากมายหลายร้อยประการนะครับ ที่มันมาตรงกับพระเยซูเป็นความอัศจรรย์มากที่คนคนหนึ่ง จะตรงกับคำทำนายถึง300ประการนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ